พระแด ตะกร้าขนมจีนครับผมกินขนมจีนเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกก็มาดูช่องนี้ครับผมวันนี้ผม Bukmao จะพามาทำ เอ่อตะกร้าขนมจีนดัดแปลงให้มัน ใช้ประโยชน์มากขึ้นครับผมดีกว่าวางไว้เฉยๆนะครับมาทำไงมาดูกันครับผมอย่างแรกเลยไปหาเชือกมาแต่ถ้ามี cable tie ได้ยิ่งดีครับผม ผมหา cable tie แล้วหาไม่เจอ <laughs> ไปวางไว้ไหนไม่รู้แก่แล้วลืม อ่าอย่างแรกครับผมก็ก็จะฉีกออกมาเป็นเล็กๆนะครับผมแล้วก็จะร้อยเข้าไปนะครับ ในนี้ ร้อยเข้าไปปั๊บ ก็จะร้อยเข้าไปในนี้อีกนะครับผมคือจะจะมัดนั่นแหละครับผมมัดให้มันชนกันนะครับ อ้าวกลับมาแล้วครับ <laughs> ผมหาไม่เจอแต่แฟนผมหาเจออ่ะนี่ครับผม cable tie ก็จะง่ายเลยครับผม แทงเข้าไป แล้วแย่เข้าไปครับผม แล้วก็แย่กลับอีกฟากหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มันก็จะง่ายแล้วก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลย เสร็จเรียบร้อยครับผมอุ้ยสีหวานแหววนะครับผมเอาไปดูว่าใช้ประโยชน์ยังไงครับประโยชน์ของเขาก็คือตอนล้างผักครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือ นะครับผมแบบนี้นะครับผมมาเป็นพริกกระเทียมหอมหรืออะไรก็ตามนะครับเวลาเราล้างเนี่ยปกติเราก็ต้องรอให้น้ำมันสะเด็ดก่อนนะครับผมเราไปใส่ชามใส่อะไรใส่กระชอนนะครับผมแต่อันนี้ไม่ต้องนะครับผมเราก็ล้างได้ปกติครับ นี่ วู้เปิดน้ำแรงเลย นี่ครับผม อ่าสมมติเราล้างเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ตั้งไว้นะครับผมน้ำก็จะหยด มันก็จะแห้งเร็วนะครับผมง่ายๆนะครับเป็นการประยุกต์เอาของเหลือใช้มาทำให้เป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่งครับผม ถ้าใครชอบหรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ